รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
เอาเฮียนี่ร้านเฮียเนี่ยทำไมไม่เห็นมีแขกเข้าร้านบ้างเลย
ใครจะเข้ากับลูกสาวไปยืนขวางอยู่หน้าร้านสิงโตหน้าโบเฮ้ยนี่อาโบเป็นอะไรของลือเลยมายืมยิ้มเล็กยิ้มใหญ่อยู่น่ะฮะ เป็นไร
เตี่ย ก็เมื่อคืนน่ะอัวฝันนะสิ
อุ้ยฝันว่าไง
อัวฝันว่าคุณพิสุทธิ์อะเขามาขออัวแต่งงาน
อย่าถ้ามีคุณพิสุทธิ์นี่ก็ต้องเป็นคุณเก้ง
คุณก้าง
นั่นแหละเหมือนกลาง
เออเราฝันว่าไงฝันว่าไง
ก็ฝันว่าเขามาขอแต่งงานหนูไง
เฮ้ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะมีผู้ชายรวยๆมาขอลือแต่งงานนะสิ่งแรกที่ลือจะทำลืออยากทำอะไร
อัวนี่นะก็จะหลอกเอาเงินจากเขาให้หมดตัวเลยแล้วอัวก็จะหักอกเขาแล้วก็ไปหาผู้ชายคนใหม่
โอ้โหพูดเหมือนสวยเลือกได้นี่ที่บ้านเฮียมีกระจกบ้างไหมเนี่ย
ทุบแตกหมดแล้ว
อย่างเงี้ยเข้าตำราคางคกขึ้นฮอ
ขึ้นไปให้เวียนหัวเขาเรียกคางคกขึ้นวอ
ยังไงเฮีย
มันหมายถึงว่าคงที่มีฐานะต่ำต้อยอ่ะพอได้ดิบได้ดีแล้วก็ลืมตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกคางคกครึ่งวออย่างนางโบเนี่ยน่าจะเป็นคางคกครึ่งอืดข้างโอ่ง
เตี่ยทำไมเตี่ยพูดอย่างนี้เตี่ยรู้ไหมว่าเขาเนี่ยคู่แข่งกระหลาดเลยนะ
โอ้ยนี่กะโหลกหมามันไม่ใช่กะหลัดหรอก
นี่อย่าไปว่านะเห็นอย่างงี้เหมือนเอ๊ะกันเนี่ย
เอ๊ะสสิการ
เอ๊ะตัวอะไรวะ
ตาย
อะไร
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต C&E
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาสมัครงานค่ะ
สมัครงานเหรอครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดงั้นแล้วก็ถ้าจะสมัครงานช่วยกรอกใบสมัครไว้ก่อนนะครับนะฮะขอใบสมัครด้วยครับ
ค่ะ
มิสเตอร์ปีเตอร์ผมอยากจะแนะนำให้ดูนี่ครับว่าบริษัทของเราเนี่ยครับ
อร่อยยาก
เขาไม่สนใจเราเลย
ก็จะสนใจเหรอแกหน้าตาแบบนี้
จุ๋ย นี่ แกหาทางทำยังไงก็ได้ ให้ไอตัวดำๆไอที่ใส่ชุดเสือโคร่งนะ ออกมาจากตรงนี้ฉันจะจัดการกับคนนั้น
อุ้ยนี่
คนนั้นน่ะมันเป็นแฟนใหม่ของนางกั้ง
พึ่งนี่ฉันขอร้องนะพึ่งพึ่งอย่าแย่งผัวเพื่อนเลยนะมันไม่ดีเธอโดนตบมันหน้าเล็กขนาดนี้ยังไม่กลัวอีกเหรอ
ฉันไม่สนใจทั้งนั้นแหละ ถ้าอะไรอ่ะที่มันเป็นของนางกั้งแล้วก็ฉันจะแย่งมันไปเป็นของฉันให้ได้
พึ่งรู้ตัวไหมตอนน่ากลัวมากเลยอะพึ่งนะ
บ้า นี่แกไปจัดการดำๆนั้นไป
พึ่ง
ใช้เสน่ห์ความสาวแกไปยั่วยวนมัน
ไปเพื่อเพื่อนฉันทำได้
สปีกอะครับ
ครับผมเป็นอ่างเป็นอะไร
Hello.
โอ้โหตกใจเนี่ยตัวอะไร
Oh, sorry, sorry, sorry. My name is what your name?
My name is Red Rosan.
Oh, my name is Losukon. พอดีเพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ A fried spring alarm the bed baby fried shima a chicken the fuck up ping ping เอ้ย
Oh, that's what you mean. I met you last time. This is what we mean.
No, I want you what we and the table and the fried spring alarm.
Oh my God. I want to go to that place, but I don't know how to go. We can go together.
นี่น้อง
Yes, yes.
พี่ว่าน้องไปหากินที่อื่นดีกว่านะน้องนะเพราะว่ามิสเตอร์ปีเตอร์เขาไม่ชอบมักกะโรนีครับ
อะ อุ้ย ไม่ใช่ค่ะคือพอดีอยากจะถามว่าอยากได้ไกด์พาเที่ยวกรุงเทพไหมคะพอดีดิฉันสนิทกับกรุงเทพเลยค่ะ
คุณสนิทกับกรุงเทพเลยเมืองกรุงเทพเลยเป็นไปได้
ครับผมผมว่าคุณไม่ได้ยินเลยครับให้คุณไปหากินที่อื่นครับเพราะว่ามิสเตอร์ปีเตอร์นี่เขาไม่ชอบกะหรี่พับครับไม่ชอบครับ
อ๋อ no no
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
และอีกอย่างหนึ่งเขามีภรรยาแล้วครับภรรยาเขาเป็นคนไทยเป็นคนอีสานด้วยอยู่ที่จังหวัดอุดรครับ
ใช่ผม
อ๋อ
เสียใจด้วยเสียใจด้วย
มีภรรยาเป็นคนอีสาน
เสียใจด้วยเสียใจด้วย
ครับ
ไม่สนใจมีภรรยาเป็นภาคใต้บ้างเหรอคะ
ภาคใต้มันจะออกแบบไหนนะเนี่ย
นั่งแหลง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 
โอ้ that's good.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
เฮ้ยมิสเตอร์ปีเตอร์
นี่ทะลึ่งตึงตังกรอก ใบสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรครับ
อย่าไปสนใจไปเลยค่ะอีกคนเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกท่องเที่ยวค่ะอีนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อย่าไปสนใจไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นประวัติของคุณนะครับ
ค่ะ
ชื่อนางสาวสายน้ำผึ้ง
เรียกสั้นๆก็ได้ค่ะ
เรียกว่า
สายค่ะ
นี่คนหรือกระสือฮะ
ไม่ใช่ยายสายค่ะเรียกพึ่งก็ได้
ผึ้งผึ้งนี่ผึ้งตายป่ะครับ
ค่ะพึ่งตายมันถึงได้อืดขนาดนี้บ้าเหรอ พึ่งหลวง
น่ารักนะคุณเนี่ยชื่อนางสาวสายน้ำผึ้งนามสกุลพึ่งเกิด
ค่ะ
สถานภาพโสด
จ้า
อยากมีผัวจนตัวสั่น ส่วนของสัตว์
เฮ้ย ส่วนสัตว์ค่ะ
ส่วนสัตว์48 58 68ไอ้นี่คนหรือเครื่องโม้ปูนครับเนี่ย
ส่วนสัตว์อวบอัดอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบหมาชอบหมาหน้าอก36 35สูง100 กว่าชอบหมาชอบหมา เชฟบะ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  คุณขาทำไมตีเบาจังเลยคะขอแรงๆหน่อยสิคะท่านผู้ชม ไปร้องซาดิสนะ
ซาดิสเหรอ
ขอรุนแรงกว่านี้หน่อยสิคะท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ไอ้บ้า ตีไม่ได้รุนแรงไอ้ทีแรกนึกว่าไล่ลมค่ะ พี่ตีแล้วเหรอเอาทางหัวตีได้ไหม
เป็นไงครับ
อยากเห็นเลือดนะคะ
คุณซาดิสขนาดนี้เลยครับ
ค่ะ
ตกลงผมรับคุณเป็นเลขาผมครับ
ว้ายจริงนะ
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่โต๊ะทำงาน
อุ้ยขอเป็นห้องได้ไหมคะ
ก็ได้ครับเพราะโต๊ะทำงานคุณอยู่ในห้องอยู่แล้วครับ
ส่วนตัวหรือเปล่า
ส่วนตัวครับไม่มีใครยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ
เลขานะ
ก็ใช่สิ
ทางไหนคะ
ไปทางนี้เลยครับ
ค่ะอุ้ยอุ้ยล้มล้ม
ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ใจเย็นครับ
เป็นไรไม่รู้เวียนหัว
อีพง
โอ้โห
อ้าวเฮ้ย
คุณก้างครับช่วยผมด้วยครับผู้หญิงคนนี้จะปั้มผมครับ
ใคร คุณเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้คุณกล้าพูดเลยเหรอว่าฉันจะปั้มคุณ
เดี๋ยวด้วยรูปการฉันก็สับสนถอดเข็มขัดทำไมเนี่ย
ฮะ
ถอดเข็มขัดทำไม
อ๋อผมจะวัดแล้วจะให้เลขาไปซื้อเข็มขัดเส้นใหม่ครับเส้นนี้มันถลอกครับ
เดี๋ยว
ทำไมฟาดหลังฉันแรงจังเลย
ฟาดหลังฮะนี่นางเพิ่งแกมาอ่อยอีกแล้วใช่ไหมฮะ แย่งผู้ชายในชีวิตฉันคนเดียวไม่พอหรือไงแกยังจะมาแย่งผู้ชายของฉันคนนี้อีกเหรอฉันอุตส่าห์หาหน้าเหี่ยวมาแล้วนะ
นี่ผู้ชายของเธอเหรอ
ใช่
ว้ายมันช่างบังเอิญซะจริงๆเลยอ่ะเพราะผู้ชายคนนี้ก็สเปคฉันเหมือนกัน
นางเพิ่ง เอาอีกแล้วใช่ไหมแกเนี่ยไม่เข็ดใช่ไหมมานี่เลยมานี่ วันนี้เนี่ยนะ
มีอะไรอ่ะ
หักไม่ไปเลยแกดิ ยืนเฉย
ๆแกจำได้ไหม
ทำไม
แกเคยด่าฉันแกเคยตราหน้าฉัน แต่วันนี้ ฉันก็ขอตราหน้าเหมือนกันว่าถ้าแกมีผัวหรือมีแฟนกี่คนฉันจะแย่งของของแกมาเป็นของฉันให้ได้
เลวมากหนึ่งเพื่อนทรยศนี่แหละฉันจะตบแกให้สาสมเลย
ตบแล้ว เสียใจด้วยฉันไปเรียนหลบหลีกมาจากบัวขาวแล้ว
คุณหนูค่ะคุณหนูเราว่าเรากลับบ้านกันเถอะนะคะคุณหนูอย่ามี
ตาย ตายแล้ว
เรื่องเลยค่ะ
ตายแล้วล็อกแบบนี้เข้าล็อกเข้าล็อกเลยถ้าล็อกแบบนี้
คุณหนูกลับบ้าน
ฉันขอแก้แค้นแกสักทีเถอะ
คุณหนูคุณหนู
เก่งจริงเหรอเก่งจริงตบฉันอีกสิ
เข้าล็อกอีกแล้ว
ใจเย็น
โดนจัดจะโดนจัดจะขออีกสักทีได้ไหม
มาเลย
ขออีกสักทีอย่า ไม่ว่าเอา
อะไร สองที
โอ้โหบอกให้พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
บ้าบอ
นี่ถามจริงอะนี่มึงสักลิงลมมาป่ะเนี่ยฮะ
อะไรไม่ว่าหรอก นี่ซี่โครงกูหักหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำดีมากนางนวล
ค่ะคุณหนู
คุณพิสุทธิ์
ครับ
ในเมื่อเรื่องมันเกิดแบบนี้แล้วนะมานี่เลย คุณตัดสินใจมาคุณต้องเลือกระหว่างกั้งกับอีเก้งนี่
พึ่งค่ะ
กั้งกับพึ่ง คุณจะเลือกใคร
ผมเป็นแฟนกับกั้งผมก็ต้องเลือกพึ่งสิครับ ผมก็ต้องเลือกพึ่งคุณกั้งสิครับ
เลือกพึ่งคุณกั้งสุดท้ายเขาก็เลือกฉันฮะ
อย่าปากดีไป
ทำไม
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร แกจำเอาไว้นะ ผัวแกคนเนี้ยหรือแฟนแกคนเนี้ย ไอ้หน้าเหี่ยวๆอย่างเงี้ย เอากระดูกไปล่อมันสองก้อนสามก้อนมันก็ตามมาแล้ว แกจำเอาไว้
อะไร
สักวันหนึ่งฉันจะเอาผัวแกคนเนี้ยมาเป็นผัวฉันให้ได้จำไว้ ซี่โครงกู
ไม่มีทางแล้วนางพ่อง เพื่อนทรยศ คุณพิสุทธิ์
ครับคุณกั้ง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าฉันเดินเข้ามาแล้วฉันไม่เห็นสภาพนั้นนะฉันก็จะไม่รู้เลยนะว่าคุณกับน้ำผึ้งอ่ะกิ๊กกักกัน
คุณอย่าไปเชื่ออย่าไปฟังคำพูดของเขาเลยแล้วผมก็ไม่ได้เป็นกิ๊กกับเขาด้วยนะครับ
ฉันไม่เชื่อผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนนั่นแหละ
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ผมพิสูจน์ให้คุณได้นะครับ
อะไรอ่ะ
คุณกั้งครับ คุณจะยอมเป็นภรรยาให้ผมได้ไหมครับ
คุณขอแต่งงานเหรอ
ครับผม
นี่ทุนแต่คุณไม่กลัวเหรอ คนที่แต่งงานกับฉันทุกคนอ่ะ เขาต้องมีอันเป็นไปทุกคนเลยนะฉันเป็นผู้หญิงกินผัวไม่ตายโหงก็ต้องป่วยตายบางคนก็ตายได้ คุณยอมเหรอ
ผมไม่กลัวหรอกครับ ขอให้ผมได้ ครองคู่กับคุณกั้ง ถึงผมจะอยู่กับคุณกั้งได้แค่วินาทีเดียวแล้วตายผมก็ยอมครับ
คุณ ถ้าอย่างนั้น ฉันตกลง แต่งงานกับคุณค่ะ ลุกขึ้นมา
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจลูกสาวคนนี้จริงๆเลยอ่ะ
ทำไมคุณ
นี่อะไรกันอ่ะมันคบกับไอ้หนุ่มขายประกันนั้นยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยดูซิมันรีบแต่งงานกันแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลยว่าลูกสาวเรามันใจง่ายหรือว่าไอ้หนุ่มนั่นมันใจร้อน ทำไมมันได้เลือดนี้มาจากใครไอ้อยากมีผัวเร็วๆจนตัวสั่นเนี่ย
มันไม่ได้เลือกจากใครหรอกมันก็คงจะเกิดจากตัวมันเองนั่นแหละคุณ เฮ้ยเนี่ยนะคุณก็รู้อยู่ถ้าลูกเราเนี่ยนะมันรู้จักคิดนะมันจะได้ฉายากระรัดเจริญผัวเหรอคุณฮะดูสิตั้งแต่มันอายุ25ละมันมีผัวตั้งกี่คนละฮะแล้วบางปีเนี่ยนะมันมีผัวซ้ำผัวซ้อนด้วยก็มีนะบางปีอะ
ไม่อยากจะคิดเลยอายชาวบ้านเขาจริงๆอายุ10 25นี่ก็มีผัวเป็นร้อยๆโอ้โห เดินไปไหนก็อายเขาไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ไหนแล้วคุณล่ะฮะ
อะไร
เริ่มมีแฟนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อุ้ยบ้าฉันคนโบราณสมัยก่อน16มั้ง
16แต่ก็ไม่เป็นไร16แล้วมีแค่คนเดียว
อ๋อ คนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ16เนี่ยตอน16อะเอ๊ะคนแรกรู้สึกคนแรกเนี่ยตอนนั้น7-8 ขวบอะ7-8 ขวบ
จะบ้าแล้ว พูดอะไรเนี่ยจะบ้าแล้วนึกจะพูดก็พูด
ก็มาถามอย่างนี้ใครไปคิดทันละคุณก็มันเมื่อนานมาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกมันอยากจะ
แต่คุณก็จงภูมิใจเถอะนะ
ภูมิใจเรื่องอะไร
ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เท่าไหร่อ่ะมันไม่สำคัญหรอก
ฮะ
แต่คุณน่ะจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตฉัน
โอ้ยในชีวิตที่คุณจะต้องรักผมไปตลอดชีวิตและในพ่อไปไหนเนี่ยฮะดูซิในวันสำคัญแบบเนี้ยหายไปหมดพ่อนี่ก็จริง
ไม่เป็นไรฉันเดินเองได้
คุณพ่อ
อ้าวแม่หงหยกเมียจ๋า
เฮ้ย คุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อเอามานี่ไหนแล้ว อะไรของคุณพ่อนี่หงยงหงหยกไหนแล้ว
นี่เมียฉันนี่แม่แกนะ
นี่เดี๋ยวนี่เมียผมลูกสะใภ้พ่อ
อะไร อะไร ดูสิลูกสะใภ้ไหนนี่ เมียฉันแม่แก
ดีคุณพ่อเดี๋ยวก่อน
อะไร
อย่าใจร้อนใจเย็นๆคุณพ่อ
ทำไม
นี่เมียฟังให้ดีนะครับนี่เมียผมเมียคุณพ่อตายไปนานแล้วคุณแม่ตายไปแล้ว
อ้าว ดูที่ลูกเลวแช่งให้แม่ตายปะโถ
นี่เดี๋ยวคุณเห็นไหมว่าคุณพ่อเป็นแบบนี้เวลาเขาเข้ามากอดเขาเข้ามาผลักเนี่ยทำไมคุณไม่ดันเขาออกไปอะ
สงสารพ่อเขา
อะไรนะ สงสารพ่อ
สงสารคุณพ่อ
แล้วไม่เคยคิดจะสงสารกูเลยหรือไง ฮะจะไม่โหนอน
ลูกอะไรลูกอะไรเนี่ยแต่
คุณพ่ออย่าทำอย่างนี้มันไม่ดี
แม่ นี่เขาเข้าหอกันแล้วออกไปมาส่งเข้าหอแล้วก็ออกไป
หอที่ไหนนี่ไอ้กั้งมันจะแต่งงาน
นี่เขาจะแต่งงาน ก็เนี่ยเอานี่ไงฉันแต่งงานกันแล้ว
ไม่หมายถึงว่าพ่อจะเข้าหอแล้ว
จะเข้าหอ
ไม่ได้ครับคุณพ่อหอนี่เข้าไม่ได้ครับนี่เป็นหอของหลาน
เห็นไหมประสาทไม่ดีแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ผัวเมียเขาจะแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจะ
ตายแล้ว นี่คุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์
แม่
นี่ความจำเสื่อมโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ใจ
จับไว้ก่อน มึงไม่ต้องมาจับกูมึงไปจับเมียกูนู่น ดันไว้ก่อน
ใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็น
โอ้โหไม่รู้จะห้ามใคร โอ้โหไม่รู้จะห้ามใครก่อนแล้วกูเนี่ย
ทำไม
ใจเย็นๆใจเย็นเฮ้ยคุณหมอครับช่วยทำยังไงก็ได้ให้ความจำคุณพ่อผมกลับคืนมาอย่างเร่งด่วนเลยไม่งั้นเมียผมเสร็จแน่
ไม่จำเป็นเมียฉันไม่แม่แก
นี่เมียผม
เมียฉัน
คุณจะทำยังไงช่วยหน่อยเร็วเอาความจำกลับมาเร็วเฮ้ย ยังไง
เมียฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขาได้เดินเนี่ยขาเนี่ยขา โอ้โหขี่ ขนาดนี้
ฉันจำได้แล้ว
จำได้ยังพ่อ
แหมแล้วทีเด็กตอนแกเด็กๆแกยังจับนมเมียฉันละแม่แก แม่แกกับเมียฉันทำไมฉันยังไม่ว่าเลย
เอามันไม่เหมือนกันนะพ่ออันนั้นแม่
ยังโดดนมแม่นะแม่แกก็เมียฉันแหละฉันยังยอมเลย
เอาพ่อผมไปรักษาอย่างเร่งด่วนเลยทำยังไงก็ได้ให้ฟื้นฟูความจำกลับมาเข้าใจไหม
ได้ครับ
คนอะไรใจกว้างๆหน่อยใจกว้างๆหน่อย
ยังต่อล้อต่อเถียงต่อล้อต่อเถียง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผม
ขอบคุณมาก โอ้โหคุณไทยอะไรเนี่ยทั้งบ้าน เฮ้ย นี่คุณก็ระวังตัวหน่อยสิพ่อผมก็เป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องทบทวนความจำให้เขา
ก็เขาไปอัลไซเมอร์ไงก็เลยจะช่วยคุณพ่อเขา
พร้อมแล้วจ้าตอนนี้คู่สาวเบามาแล้วจ้า
บ่าวสาว
บ่าวสาวเชิญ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 
ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป
มาเข้ามาเข้ามา
นึกว่าจอห์นเลนนอน
เชิญเชิญครับเชิญครับ
คุณพิสุทธิ์
เอาเดี๋ยวมากันครบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนอื่นนะที่จะเข้าหอลงกันเนี่ยนะพ่อก็อยากจะบอกนะลูกนะ พ่อขอเลยนะ ขอให้ไอ้หนุ่มคนเนี้ย เป็นคนสุดท้ายในชีวิตแกได้ไหมลูก
จะรับปากค่ะคุณพ่อหนูสัญญาเลยค่ะว่าคุณพิสุทธิ์จะเป็นคนสุดท้ายถ้าเขาไม่ตายไปอีก
ก็อยู่กันให้ยืดยาวสิลูกไม่ต้องมีใครตายอีกแล้ว
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แม่มีอะไรจะพูดกับลูกไหม
ฉันยังไม่อวยพรเดี๋ยวฉันเนี่ยไว้ที่หลังสุดเลยเพราะว่าฉันน่ะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ลูกด้วย
ของขวัญนะคะ
อีกไว้สุดท้ายลูก
งั้นเชิญครับคุณ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
เชิญค่ะคุณพิสุทธิ์ เอาเลยดีกว่า
อะไร
อ่ะ ใจเย็นๆก่อนลูกแขกเหลือยังอยู่กันยังเยอะ
ให้แขกออกไปก่อนลูก
ค่ะแม่
อย่าเพิ่ง